ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยเจ้า และพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ตลอดจนบารมีแห่งพระศรีอริยเมตไตร และน้อมบุญบารมีของเจ้าของพระคาถาเงินล้านทุกๆพระองค์ ได้แก่พระพุทธเจ้ากัสสปะ หลวงปู่ปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูพึ่ง ท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหลาย อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพัน กับผู้เป็นเจ้าของพระคาถาเงินล้านทั้งหมด เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ท่านพระยายมราช พร้อมบริวารทั้งหมด ขออัญเชิญมาประสิทธิ์ประสาทพร ให้การสวดมนต์พระคาถาเงินล้านของข้าพเจ้า ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ สำแดงอานุภาพ แห่งพระคาถาทุกประการ และขอให้ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญ ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าสวดพระคาถาเงินล้าน และบำเพ็ญบุญกุศลทั้งสิ้นทั้งปวง ขออัญเชิญบารมีอันประมาณมิได้ ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า เทพพรหมทุกชั้นฟ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเจ้าของพระคาถาเงินล้านทุกๆพระองค์ จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า และขอน้อมอาราธนาบุญบารมีของทุกๆพระองค์ จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า และขอน้อมอาราธนาบุญบารมีของทุกๆพระองค์รวมกับทานบารมี ศีลบารมี และภาวนาบารมี ทั้งหมดของข้าพเจ้า ที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติ ในทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญของท่านทั้งหลาย ผู้สวดพระคาถาเงินล้าน พระคาถามหาจักรพรรดิ คาถาพระศรีวลี และรวมทั้งคาถาโชคลาภทั้งหมด ขอบุญบารมีอันประเสริฐเหล่านี้จงมาเป็นเดช เป็นสี เป็นตบะ เป็นเดชะพลังรวมอยู่ในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า จงศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์สำเร็จ ดังความปรารถนาทุกประการเทอญ ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ จงแผ่พลังไพศาลกังวานก้องสถาน ไปทั่วอนันตจักรวาลสู่สวรรค์ทั้งหกชั้น ชั้นพรหมทุกชั้น แสนโกฏจักรวาล รวมทั้งพญายมราช เพื่อเป็นทิพยญาณในมหากุศลเจตนาการสร้างบุญกุศลสวดพระคาถาเงินล้านนี้ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาติ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี หรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบขอขมา ขอท่านทั้งหลาย จงโปรดเมตตายกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาติ ขอให้ทุกท่านมาอนุโมทนาบุญ เมื่อครั้งใดที่ข้าพเจ้าสวดพระคาถาเงินล้าน และสร้างบุญกุศลทั้งหลาย สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายได้เคยล่วงเกินข้าพเจ้าไว้ มาในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ให้เป็นอภัยทาน ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออานุภาพแห่งบุญนี้จงมีผลตัดรอนอกุศลกรรม ที่มีกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่มีอยู่ทั้งหมดในภพชาตินี้ก็ดี หรือในอนันตชาติที่ผ่านมาโดยฉับพลัน อกุศลกรรมทั้งหลายที่มีแก่กันมาตั้งแต่อดีตชาติ ขอให้เป็นอโหสิกรรม ด้วยทานบารมี ศีลบารมี ภาวนาบารมี และด้วยอานุภาพของบุญทั้งหลายนี้ ขออานุภาพแห่งบุญนี้จงมีผลให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่ความสุข ความเจริญในชีวิต ทุกๆด้านทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความโชคดี คำว่าไม่มีจงไม่บังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความโชคดี และความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เป็นหนี้สินอยู่ขอให้ได้ปลดหนี้โดยง่ายเร็วพลัน พรั่งพร้อมด้วยเงินทองไหลมามากไม่ขาดสาย มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ เพื่อใช้เป็นปัจจัยในการสั่งสมบารมีทุกๆด้าน ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ด้วยเดชะบุญในการสวดพระคาถาเงินล้าน รวมทั้งบุญจากศีล ทาน และบารมี โปรดมาเกื้อหนุนเสริมกำลังให้ข้าพเจ้า มีชีวิตที่บริบูรณ์ทุกๆด้านตลอดไป และเปี่ยมไปด้วยสัมมาทิฏฐิความคิดถูกคิดชอบ ขอให้วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆในชีวิต ให้มาลายหายสูญไป ไม่มาขัดขวางความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมของข้าพเจ้า ขออานุภาพแห่งแรงอธิษฐานนี้จงให้ข้าพเจ้าได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ทั้งที่เป็นมนุษย์ก็ดี หรือเป็นเทวดาก็ดี ที่มีความจริงใจต่อข้าพเจ้าอย่างแท้จริง มาช่วยคุ้มครอง ดูแลรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุข และสนับสนุนเกื้อกูลข้าพเจ้า ให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลก และทางธรรมตลอดไป ขออานุภาพแห่งแรงอธิษฐานนี้บันดาลให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพบ และได้สร้างกุศลผลบุญกับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสุปฏิปันโน พระอริยสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแห่งโลก รวมทั้งได้รวมมิตรกับอริยบุคคล บัณฑิต นักปราชญ์ ผู้รู้ และให้ไกลจากบุคคลพาล คนหลงผิด ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไกลจากศัตรูหมู่มาร ตลอดทั้งศัตรูผู้คิดร้าย ไม่อาจทำอันตรายใดๆ ต่อข้าพเจ้า ในทุกภพทุกชาติ ตราบเท่าเข้าพระนิพพาน แม้ข้าพเจ้าจักยังท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร ข้าพเจ้าขออนุโมทนา บุญบารมีของทุกๆพระองค์ ที่ข้าพเจ้าอาราธนาอัญเชิญมา ในการสวดพระคาถาเงินล้านนี้ ขออานิสงส์แห่งมหากุศลนี้ จงดลใจให้ข้าพเจ้าได้ใฝ่ในพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสฟังธรรม และปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าเกิดในครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพระพุทธศาสนา และเป็นผู้มีประโยชน์ต่อส่วนรวมเพื่อต่อยอดแรงบุญหนุนเนื่องกุศลธรรมสืบไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ อธิษฐานเสร็จแล้วตั้งใจสวดพระคาถาเงินล้าน ตามจำนวนที่ตั้งสัจจะไว้ ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจินชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปตินชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตชามีนาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจามหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้ารือรือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมาจามหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้ารือรือ สัมปจิตชามินาสังสิโม พรหมาจามหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้ารือรือ สัมปจินชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปตินชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจินชามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปตินชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ สวดเสร็จแล้วตั้งใจกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล ดังนี้ อิทังปุญญพลัง บุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพระยายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพระยายมราชจงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด แต่ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะไปเกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มี จงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า